วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับห้องทดลองกัน ห้องทดลองมีอะไรบ้าง เน็ตช้า รอมันโหลดแป๊บหนึ่ง ห้องทดลองมีทั้งหมด เออ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้องทดลองที่เปิดแล้ว ห้องที่หนึ่ง ห้องแปรรูปคริสตัล ห้องแปรรูปคริสตัลนี้คือเราจะต้องมาแปรรูปคริสตัล เนี่ย ข้างล่างเห็นไหม จะมีแร่ ไอ้มีเพชรเนี่ย เพชรสีขาว สีเขียว สีม่วง เนี่ย เราต้องมาแปรรูปคริสตัลเพื่อเอาเพชรเหล่านี้ไว้อัพ ไว้อัพเวลห้องทดลองต่างๆ เนี่ย อย่างเงี้ย ใช่ไหม เนี่ย มันจะมีทั้งหมดสามห้องอะที่ต้องอัพเวลอะ เออ ก็จะไปอัพ เอาไว้อัพห้องทดลอง แล้วเราจะเอาแร่มาจากตรงไหนได้บ้าง ก็คือ เนี่ย ตามตัวละครพวกเนี้ย เนี่ย ดูมันจะมีบอกว่า เออ ตัวนี้ ถ้าเราเอาไปอัพ เราจะได้เพชรห้าร้อยสามสิบห้า เนี่ย เห็นปะ ถ้าสมมติเกิดเราเอาไปอัพนะ แล้วก็มีอุปกรณ์ อุปกรณ์เราก็สามารถเอามาอัพได้เหมือนกัน เนี่ย ถ้าสมมติเกิด อ่ะ แอดมินลองกดอันนี้ อัพ เนี่ย เราก็จะได้แร่สีขาว แปดร้อยสามสิบห้า แร่สีเขียว แปดสิบเอ็ด แร่ม่วง หก เออ แต่ทางที่ดีเกาะเดียวกัน เดี๋ยวเผลออัพไปซวยตายหาเลย อืม แต่ถ้าจะอัพนะ ก็ เออ อันนี้แอดมินเอาหมดแล้วนึกว่าเหลือที่ max แล้วอะ เออ ถ้าจะอัพ ก็อันนี้เป็นวัตถุ วัตถุดิบที่เราไปเปิดได้ตามด่าน stage ทั่วๆไปอย่างเงี้ย อันนี้ก็เอามาขายเหมือนกัน มันจะมีบอกสมมติอ่ะ เราจะขายน้ำยา กดขึ้นมาก็มันก็จะมี คือขาย ยี่สิบ ชิ้น คูณ ยี่สิบ ก็คือเราก็กดตกลงใช่ไหม มันก็จะมาโผล่ว่าเราได้เท่าไหร่ ได้หกร้อยแปดสิบสอง เอ้ย ได้หกร้อยแปดสิบ อืม ยี่สิบ ชิ้นจะได้หกร้อยแปดสิบ อืม นะ เราอยากขายกี่อันเราก็กดไปอย่างเงี้ย เออ สมมติเราจะเอาข้าวโพดด้วย อ่ะ เนี่ย มันจำนวนแร่มันก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ย อืม นะ อันนี้ห้องแปรรูปคริสตัลนะ เราต้องแปรรูปคริสตัลเพื่อที่ว่าเราจะต้องเอามาอัปเกรดตามห้องต่างๆ ห้อง ห้องผลิตวัตถุดิบนี่ก็เหมือนกัน เออ อ๋อ นี่ผลิตเสร็จแล้วนี่หว่า เออ ก็รับไปแล้ว อันนี้ก็คือ อันนี้เป็นวัต วัตถุดิบที่เราจะต้องใช้อัพ พวก ranger ที่เป็น ultra อันต้า พวกที่จะเอาเป็นอันต้า ต่อจากระดับซูเปอร์อ่ะ เออ นั่นแหละ คือเราจะต้องอัพอ่ะ มันจำเป็นที่จะต้องอัพอ่ะ เพราะว่าในเกมมันไม่มีแจกอ่ะ เนี่ยสมมติแอดมินอัพอันนี้นะ อันนี้เอาไปสร้างมูลได้ ก็อัพสร้าง มันก็จะมีพออัพ มันก็จะขึ้นบอก เวลารอกี่ชั่วโมง อีกกี่ชั่วโมงเนี่ยถึงจะเสร็จ <coughs> คือครั้งแรกเลยมันจะเปิดแค่ห้องเดียว แต่พออันนี้แอดมินอัพถึงเวลหก มันก็เลยเปิดสองช่อง และแร่นี่สำคัญนะแร่ แล้วเป็นอะไรที่แบบหายากโคตร หายากมากๆ เพราะว่ามันเปลืองมาก เราอัพเวลเราก็ต้องใช้แร่สีขาว สีเขียว สีม่วง แล้วแร่ช่องกลางเป็นอะไรที่หายากโคตรๆ ออกยากหายากมาก เพราะฉะนั้นอย่าไปกดขายเด็ดขาดนะไอ้พวกเนี้ย แล้วก็ห้องทดลองลับ นี่มันจะมีให้กด และเราก็ต้องใช้แร่เหมือนเดิม แต่ว่าอันนี้เราจะใช้แค่แร่ช่องแรกช่องเดียวเท่านั้นในการกด อันนี้แอดมินกดไปหมดแล้ว มันเลยเหลือเท่านี้ยังกดไม่ได้ ต้องไปขายขายของเพิ่มอีกขายตัวเพิ่มอีก เออ ถึงจะเอามากดได้อีก แพงโคตรสูงสุดคือ สองหมื่นห้าพัน นิดๆน่ะ เออ ในการใช้แร่กดอะ ครบ มันให้กดได้สิบครั้ง แล้วก็ให้รีได้หนึ่ง รีฟรีได้หนึ่งครั้งต่อวัน ถ้ารีฟรีไปแล้วต่อจากนี้ก็คือต้องเสียสิบเพชรละ ส่วนห้องฝึกซ้อม เราก็ไว้ฝึกตัว Ranger เนี้ย เออ เราอยากเอาตัวไหนเข้ามาปั่นเวลเงี้ย เราก็เอาลง ใครใจร้อนก็กดเพชรไป แต่แอดมินแนะนำว่าไม่สมควรต้องกดเพชร รอไปเหอะไปเรื่อยๆ เพราะว่าของรางวัลมันไม่ค่อยโอเท่าไหร่ มันไม่เยอะ สูงสุดคือกบแดงสามดาวเองนะ ใจเย็นรอไป เกมออกมาตอนเนี้ย คือมันเป็นอะไรที่แบบว่าให้เราได้ไม่มีเวลาว่างเลย เราจะต้องงมอยู่กับเกม อยู่กับเกมอยู่เงี้ย อยู่เงี้ย อยู่ตลอดทั้งวัน เดี๋ยวก็ต้องเข้ามาเล่นตรงนู้นตรงนี้ แถมต้องมานั่งปั่นเวลเพิ่มอีกอ่ะ เออ แต่ตัวละครนะ แนะนำเลย ถ้าอยากจะให้ครบทุกช่อง ถ้าอยากจะกดขายแล้วได้ครบทุกช่อง อย่างเช่นตัวโคนี่นี้ เห็นนะ มันจะขึ้นหมดเลยสามช่อง พูดง่ายคือเราจะต้องไปหาตัวให้ได้ร่างสุดท้ายของมันอะแค่เวลหนึ่งก็พอเนี่ยเห็นไหมอันนี้คือของไอ้เป็นเป็นเวลหนึ่งนะ ยังไม่ได้เอาไปปั่น คือไม่จำเป็นว่าต้องให้เป็นมาร์ทหรือว่าต้องไปปั่นเวลก่อนแล้วค่อยมากดขายถึงจะได้เพชรเท่านี้ไม่จำเป็น คือแค่เวลหนึ่งเราอัพมาให้ได้ร่างสุดท้ายแค่นี้ก็พอแล้ว เราก็จะได้มาสามช่องเลยอย่างเงี้ย จะดีกว่าดีกว่ามานั่งกดขายแค่ตัวเดียวอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยกดขายแค่ร่างเดียว คือมันยังไม่ได้ร่างสุดท้ายไง อย่างเงี้ย มันเราก็จะได้แค่เพชรอย่างเงี้ย คือมันน้อยไง มันได้ไม่เต็มที่อ่ะ ทางที่ดีคือเราต้องเอามารวมร่างกัน แล้วก็อัพให้เป็นร่างสุดท้าย แล้วค่อยขาย จะคุ้มกว่า อืม อันนี้ที่แอดมินขอแนะนำนะ เออ เผื่อต้องบอกไว้เผื่อบางคนไม่รู้ อืม ก็ไม่มีอะไรมากนะ ถ้าเล่นไปเรื่อยๆก็เข้าใจเองอะ เออ มันก็ไม่ยากนะ แต่ยากตรงเนี้ยแหละ หาเพชรหาแร่เพื่อที่จะเอามา อัพตัวที่เป็น ซูเปอร์ ตอนนี้แอดมินกำลังทำมงอยู่ มงใกล้จะเสร็จแล้ว แอดมินใกล้จะได้มง ultra แล้ว เนี่ย เหลือของอีกอันเดียวเอง ปั่นของอีกอันเดียว อ๋อ แอดมินกำลังอัพอยู่เนี่ยนะ ไอช่องตะกี้เนี้ย ที่เราไปดูกันที่ผลิตวัตถุดิบอะเนี่ย แอดมินรอตัวนี้ตัวเดียวพอได้ถึงเวลามาแล้ว เสร็จแอดมินก็จะได้มง ultra มา ไอ้มง ultra เฉยไม่มาร์ทนะ จะให้มาร์ทได้คือต้องรวมยี่สิบร่าง โห เป็นอะไรที่เหนื่อยโคตรอะ อืม ก็ อืม น่าจะพอเข้าใจนะ สำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับห้องทดลองอะ ก็ลองลองเล่นดู กดกดดู ค่อยๆเล่น ค่อยๆไป เดี๋ยวก็ทำความเข้าใจได้เองนะ เออ แค่นี้ละกัน อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ